สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางจ้า สวัสดีทาง FC ใหม่ FC เก่าด้วยจ้า คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางหวยรัฐบาลไทยจ้า แนวทางรัฐบาลไทย แนวทางงวดประจำวันที่ 16 เดือน 6 มิถุนา 2568 จ้า มื้อนี้ก็มาพบกับแนวทางของแอดจอยคือเก่าแล้วก็ตามเคยเนาะ เอาก่อนสิไปรับชมแนวทางรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่ 16 เดือน 6 มื้อนี้จะเดี๋ยวมาเบิ่งผลงวดที่แล้วกันก่อนจ้า สำหรับรัฐบาลไทยของเฮาเนาะ สำหรับสูตรเดิมสูตรหลักของเฮาจ้า วันที่ 1 เดือน 6 สำหรับสูตรเดิมสูตรหลักของเฮาให้เด่นวิ่งรูดอยู่ 3 กับ 2 กันเด่น 7 สำหรับผลจ้า บนเข้ามา 352 ล่าง 20 โอ้โห 2 บน 2 ล่างกันเลยทีเดียวเนาะ สำหรับรัฐบาลไทยวันที่ 1 เดือน 6 ของจ้า สำหรับบน 52 นี่คือจับคู่พลาดไปเนาะ มาแค่เลขเด่นวิ่งรูดเนาะจ้า จับตัวใหญ่เข้ามา 52 เนาะ มาเลขต่ำ ของเฮาต่ำสุดก็คือ 50 56 57 58 59 50 มา 52 สำหรับเด่น 3 รูด 3 ของเฮาจะอยู่หลักร้อย โอ้โห มาครบจ้ะเลขเด่นสายวิ่งนี่เนาะ ถ้านำไปวิ่ง โอ้โห ปังเลย 3 อยู่หลักร้อยจ้ะ สำหรับเด่น 5 วิรูด 5 ของเฮา 52 จับคู่พลาดไปเนาะ มาเด่น 5 วิรูด 5 จ้ะ โอ้ สายวิ่งสายรูดของเฮาหยิบจับไปวิ่งไปรูดมาบนเลย เบิดเลยเนาะ ล่าง 20 นี่พลาดไปจ้ะ 2 บน 2 ล่าง สำหรับสูตร 3 ตัวของเฮาถือว่าพลาดไปเนาะ สำหรับแนวทางรัฐบาลไทยของเฮาคือตามนี่เลยจ้ะ มาสายวิ่งสายรูดอย่างเดียวเนาะ สำหรับตัวประกบคู่จับคู่พลาดไป สำหรับสูตรเดิมสูตรหลักของเฮาจ้ะ สำหรับแนวทางรัฐบาลไทยแอดจอยลงให้สองสูตรเนาะจ้ะ สายด่วน 6 คู่เด่นของเฮาให้เด่น 2 กับ 8 จ้ะ อันนี้คือสายด่วน 6 คู่เด่นนี่ลงให้ทีหลังจ้ะ วันที่ 16 สำหรับวันที่ 5 ที่วันที่ 15 นี่คือเจอกันสูตรแรกจ้ะ สำหรับสายด่วนของเฮาให้ 2 กับ 8 วิ่งรูดพ้นจะมาเต็มๆเลย 2 มาบนมาล่างก็เต็มๆคาราเบลกันเลยทีเดียวเนาะ เกือบแตก 3 ตัวจ้ะ สำหรับสายด่วน 6 คู่เด่นของเฮา อันนี้ให้สรุปให้เบิ่งแบบคร่าวๆจ้ะ สำหรับวันที่ 16 เดือน 6 มื้อนี้ตามลุ้นกันต่อจ้ะ กับแนวทางรัฐบาลไทยของเฮาจะแนวทางสีมาให้ตามสูตรหรือบ่ รอลุ้นจ้ะ ฝากนำไปเปรียบเทียบพิจารณาวิเคราะห์กันอีกทีหนึ่งละกันเนาะ มีตัวมักตัวชอบจั่งตามเนาะจ้ะ บ่มีตัวมักตัวชอบสามารถปล่อยผ่านได้จ้ะ แนวทางเป็นเพียงแค่สูตรการคำนวณเนาะ มีเข้าแล้วก็มีหลุดจ้ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังและในการตัดสินใจเนาะ สำหรับรัฐบาลไทยมื้อนี้ให้เด่น 3 กับ 7 โอ้โห งวดก่อน 3 กับ 5 มื้อนี้ 3 กับ 7 37วิ่งรูดจะใส่วิ่งใส่รูดก็ห้ามักตัวได้ชอบตัวได้ถามมักถ้าชอบนำไปวิ่งไปรูดได้จ้าสำหรับสายด่วน6คู่เดชแอดจอยสิหายตัวได้แบบไรนี่กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งไว้รอจะเพื่อสิได้บ่พลาดแนวทางที่แอดจอยลงให้เนาะ สำหรับเด่น3 3จับคู่34 35 36 37โอ้โห38จ้ะมุมสุดท้ายเลย ทางนั้นเขียนตัวเลขห่างไปนิดหนึ่งเนาะ34 35 36 37 38สำหรับเด่น7 78 79 70 71 72กันจากกันเด่น1อย่าลืมเบิ่งชุดกันด้วยละกันเนาะ ชุดกันเด่น1มี13 14 13 31ตัวเดียวกันกับชุดเด่นจ้ะ15แต่จะมักชุดกันอยู่เด้ สำหรับชุดกันหูซึกว่า งามอยู่ สำหรับ3ตัวบนจ้ะ137 034 379คู่สุดท้ายจะ703โตเน้นจ้า3ตัวบนเน้น034 379กันจะเน้น13 1331ตัวเดียวกันเด้อจ้ะกับชุดเด่น79 72สำหรับเด่น3จะลืมเน้นโอ้โหเน้น34 36สำหรับแนวทางรัฐบาลไทยของเราจะสูตรเดิมสูตรลักแนวทางมื้อนี้คือตามนี่เลยจ้าฝากนำไปพิจารณาเปรียบเทียบกันอีกทีหนึ่งละกันเนาะคอยมาปังๆคอยมาเด้งๆละกันนอกจากขอให้พี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทาง โชคดีเฮงๆปังๆรวยๆกันทุกคนทุกท่านจ้าสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงส่ำนี้จะสวัสดีจ้า